สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอัน อิหยังก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ไวรัสวีรุส ไวรัสวีรุสโคโรนา19นี่แหละค่ะพี่น้องในรถเฮานี่แหละเวลาเฮาไอเฮาจามเฮาไปข้างนอกมาจั่งซี้นะเฮามาเบิ่งวัฒนกรรม ของเขาเลยนะว่าเป็นจั่งใดค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง เรามาเช็คข้อมูลนะคะ ข้อมูลอัปเดตการ อัดฉีด อะไรนะ ไวรัสในรถนะคะ เราทำได้แต่ว่าเราไม่แน่ใจข้อมูลนะคะ เดี๋ยวเราเช็คให้ดูแป๊บหนึ่ง การเช็คของเราก็คือในคอมพิวเตอร์นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ อธิบายคร่าวๆได้ปะ
อธิบายคร่าวๆก็อาจจะอ่านเลยนะคะ ก็บอกว่าอันนี้เป็น air purifier เนี่ยค่ะ ระบบเนี่ยค่ะ ซึ่งอ่านว่า น่าจะอ่านว่า photo catalytic หรือเปล่าคะหรือว่าอะไรบอกว่าปัจจุบันมลพิษทางน้ำและอากาศได้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับ
โอเค
ซึ่งเป็นปัญหาที่จะต้องหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน ด้วยวิธีการที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสม เพราะมลภาวะเหล่านี้มีผลต่อระบบนิเวศและสุขภาพร่างกายของสิ่งมีชีวิต มีผลทำให้งานวิจัยหลาย ๆ แห่งเกี่ยวกับการกำจัดมลภาวะที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ในช่วงปี 1969 มีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นได้แก่ ฟูจิชิมะ ฮอนด้า และคิกุชิ ได้นำเสนอกระบวนการ อันนี้ออกยังไงนะ photocatalytic ซึ่งเป็นการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันขั้นสูงในการกำจัดมลพิษ จากนั้นฟูจิชิมะและฮอนด้าและนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นพยายามอธิบายกลไกกระบวนการที่เกิดขึ้น โดยพวกเขาเชื่อว่ากระบวนการ photocatalytic เป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพสูง เนื่องจากสามารถสลายหรือกำจัดโมเลกุลของสารอินทรีย์และอนินทรีย์ให้กลายเป็นโมเลกุลที่มีความเสถียร ความเป็นพิษน้อยลง หรือกำจัดได้ง่ายขึ้น สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานอื่นๆได้ประโยชน์ต่างๆ ได้อย่างกระบวนการ ดังกล่าวเป็นกระบวนการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชันโดยมีวัสดุกึ่งตัวนำเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ซึ่งพลังงานแสงทำหน้าที่กระตุ้นวัสดุกึ่งตัวนำให้เกิดคู่อิเล็กตรอนโฮและเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับ OH เกิดเป็น OH บวก และเกิดปฏิกิริยา reduction กับ O2 เป็น O2 ลบ ซึ่ง OH ไม่แน่ใจเนี่ย OH เนี่ย
โอเค มันเป็นสูตรแบบ
ทางเคมีเนาะ
ทางเคมีมากเลย โอเค เราเอาคร่าวๆเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิวัฒนาการการทำกันเลยเนาะ
ไปดีกว่า สรุปว่าการเลียนแบบการฆ่าเชื้อโรคของธรรมชาติโดยการใช้ UVC คลื่นสั้นระดับ 254 นาโนเมตร เป็นช่วงแสงที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคมากที่สุด ทำปฏิกิริยากับไทเทเนียมและโลหะพิเศษ เพื่อสร้าง ออกซิไดเซอร์ไฮโดรเจน เปอร์ออกไซด์ โอ้โห แม่เจ้า เดี๋ยว ค่ะ แล้วก็พวกนี้ค่ะ ซึ่งจะไปรวมตัวกับแบคทีเรียและเชื้อโรคในอากาศ เกิดการย่อยสลาย ทั้งสามารถกำจัดเชื้อไวรัส เชื้อรา แบคทีเรีย เชื้อไข้หวัด
โอเค ไป เดี๋ยวไปดู
อะไรจะขนาดนั้น เราไม่ได้โฆษณาขายเครื่องนะคะ
พี่น้อง พี่น้อง อันนี้บ่แม่นลำโพงเด้อนี่ อันนี้เป็นอันเครื่อง อัดฉีด อิหยังก็ไวรัส
อะไรจะขนาดนั้น
โคโรนา เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันว่า วิวัฒนกรรมเขาทำยังไงเนาะ
วิวัฒนาการ
<laughs> ใน
นวัฒนาการ
นวัตกรรม ในเครื่องอันนี้คือเครื่องใช่ไหมพี่จอม
น่าจะนะ
อันนี้คือเครื่องแล้วสายอะไรคือยังไงคะ
สายคืออยู่นี่ค่ะสายกองวิทยุอยู่นี่นะคะ
สายกองอ้อยเนาะ
สายคืออยู่นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่รถนะคะ
อันนี้คือสาย
ค่ะทีนี้
ปลั๊กไฟน่ะนะ
เราจะใช้โปรแกรม Away Mode ค่ะเพราะว่าไม่มีใครอยู่ในรถ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราใช้โปรแกรมเนี่ย Away Mode เนี่ยเราไม่ควรจะอยู่ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าออกซิเจนมันสูงเกินไปก็
โอเค
ไม่ดีต่อร่างกาย
ไม่ดีสำหรับเราโอเค
ค่ะ
รับทราบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อ กันเลยนะคะรถเขาก็จอดอยู่ตรงนี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิมาอัดฉีดรถเนาะว่า นี่รถที่ว่า อัดฉีด แบคทีเรียอยู่ข้างในเป็นการต่อสายนะคะ
ไหนคะ
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งวิธีการต่อสายค่ะพี่น้อง มึงเขาสิเฮ็ดจั่งใด
ต่อสายอะไรคะก็แค่เสียบปลั๊กใส่
อ๋อ
อันนี้เราจะยกไปไว้รถไหนกุญแจแม่
อันนี้หนูเปิดรถแล้วค่ะ อันนี้สิยกเข้าไปไว้ในรถซื่อๆดอกค่ะพี่น้อง หนูเปิดแล้วนะ
จ้า
นั่น เอาว่ามันเปิด
เปิดแบบไหน
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกันค่ะพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเด้อ อันนี้คือเฮาแบบว่า วัฒนกรรมของในรถก็ไม่ต้องเอาออกเนาะ
ไม่ต้องค่ะจริงๆเราต้องห่างจากด้านหลังจะต้องห่างจากตรงนี้1
โอเค
ฟุตนะคะ
เอาอะไรกั้นไหม
อันนี้เราก็เอาไม่ต้องกั้นแต่ว่าเราให้มันเสถียรนิดนึง
ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นลำโพงเด้เนี่ยเปิดเต้นจึงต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 ึง <laughs> บ่แม่นเด้อ อันนี้คือพี่จอมนะ พี่จอมจะเป็นผู้รักษาบรรยากาศ ในรถ <laughs> เสียงนกเสียงล่า เห็นบ่แดดกำลังดีพี่น้อง แดด เราต้องเปิดแบบว่าเปิดรถออกทุกส่วนสินะ นี่เพิ่นกำลัง ต่อสายไฟจั่งซี้สั่นนะ พอเพิ่นต่อสายไฟแล้วพี่น้อง
พอแล้วค่ะ
เพิ่นกะ เสียบปลั๊ก เปิดแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ เอาเวหมดค่ะ ทีนี้เราก็ปิดค่ะไม่อยู่ค่ะ <laughs> ไม่อยู่แล้ว
เอาเหรอ ต้องออกจากรถใช่ไหม
ออกสิคะ
ต้องปิดรถใช่ไหม
ปิดค่ะ
อ๋อ พี่น้องข่อยคิดว่ามันสิเป็นเครื่องพ่นน่ะนะบ่แม่น ประมาณค่ะป้าจอม
ปกติ2 ชั่วโมงแต่ว่ารถมันพอแล้วค่ะ
อันนี้เรามาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันก่อนก็ได้ซั่น อันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน แต่ว่าเฮาแค่
ครึ่งชั่วโมงก็ได้เพราะว่ามันสะอาดอยู่แล้วมันเคยทำแล้วครั้งหนึ่ง
ชั่วโมงนึงแหละ <laughs> โอเคพี่น้องจังมาเบิ่งบรรยากาศที่เฮามาอัดฉีดรถค่ะพี่น้องมันสิเป็นจังซี่เนาะนี่มันสิเป็น อันนี้คือรถของเฮาที่ว่าเฮาเฮ็ดค่ะอันนี้ให้ข้อยให้เบิ่งบรรยากาศข้างนอก สวยงามค่ะกลางป่านะคะ ให้เบิ่งบรรยากาศเบิ่งได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิมาถ่ายให้เบิ่งตอนต้นไม้มันขึ้นเนาะพี่น้องตอนนี้คือบรรยากาศเป็นซี่เบิ่งติล่ะ สวยค่ะพี่น้องหมุนหน้าหมุนหลังรถส้นตูมซะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง โอเคค่ะเดี๋ยวเรามารอช่วงอันนี้คือช่วงรออันฆ่าเชื้อไวรัสจังซี่นะข้อยก็เลยมาเฮ็ดคลิปเล่นๆให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะนี่บรรยากาศ ข้างนอกเป็นจังซี่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ วันที่เท่าไหร่ วันที่7พี่น้องอากาศดีๆ7เมษายนอากาศดีๆฝนบ่ตกบ่มีหิมะค่ะพี่น้อง โอเคค่ะทหารถวายเพลค่ะมื้อนี้อากาศดีๆ เฮามาเฮ็ดแบบว่ามื้อนี้เป็นหยังถึงออกมาข้างนอกได้ติเพราะว่าคุณสามีเฮ็ดอาหารค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งเลยว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยัง ถวายพระเนาะมื้อนี้วันพระบัดนี้ ก็เลยชวน ผู้บ่าว มาเฮ็ดบุญนำสินะนี่อยู่วัดอยู่ขอเสื้อลุสโกเด้อพี่น้องผู้ใดอั่นว่างผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญก็มาแต่ว่าช่วงนี้อย่าฟ้าวมาเพราะว่า อิหยังก็อัน เขาบ่ให้ชุมนุมกันเกิน10คนจังซี้นะ แต่ว่ามาได้ถ้าเกิดมาก็แจ้งทางวัดเนาะว่าเฮาสิมาเฮ็ดบุญจังซี้นะต้องมาแบบว่ามื้อละคน2คนจังซี้นะเพราะว่า เฮาก็รักษาสุขภาพกันเนาะไปให้เบิ่งบรรยากาศ นอกวัดเบิ่งพี่ติล่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะงามบ่ บรรยากาศสวยงามเบิ่งติล่ะ ข่อยก็งามเห็นบ่ <laughs> เล่นบ่ เห็นนะ บรรยากาศพี่น้องแบบ แดดดี นี่อันนี้คือวัดอยู่กลางป่าพี่น้องผู้ใดสิมากะแวะมาได้จังซี้นะมาเฮ็ดบุญทำบุญสังฆทานทำบุญวันเกิดอิหยังก็ว่ากันไปจังซี้นะแต่ว่าช่วงนี้ก็ รักษาสุขภาพร่างกายกันเนาะเพราะว่าไวรัสโคโรนา19นั่น ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจังมารออีกประมาณชั่วโมงนึงเนาะค่ะในการ อัดฉีดรถตอนนี้รถข่อยเนี่ยรถข่อยกำลังเฮ็ดอยู่ รถ เพิ่นเข้าไปแล้วเห็นบ่ รออีกประมาณ1ชั่วโมงอันนี้มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้องนี่บรรยากาศข้างนอก แดด UV ก็เป็นการฆ่าเชื้อ แบคทีเรียไวรัสเนาะค่ะพี่น้องอยู่นี่ก็อันนี้คือกันค่ะพี่น้อง อีกประมาณ1ชั่วโมงเดี๋ยวมาเจอกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ได้เวลาชั่วโมงนึงแล้วนะคะเดี๋ยว
จะ2 ชั่วโมงแล้ว
เอาเกือบ2ชั่วโมงว่าซั่นเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งรถเฮาเนาะว่ามันสิเป็นดีร้ายดีปานใดจังซี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่น้อง โอเคค่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันค่ะพี่น้องว่า กลิ่นมันสิเป็นจังได
เปิดอีกรอบ
เอา
กลิ่นต้องเปิดระบายออกก่อนนะคะ
เอาต้องเปิดระบายแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ เปิดประตูนั้นได้เลยค่ะ
เดี๋ยวได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรอแป๊บ
ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ชั่วโมงครึ่งปิดเลย
ปิดแล้วค่ะ โอเค แล้วเราก็เปิดให้ระบายนิดนึง ก็ใช้ได้ละกลิ่นสดชื่น
เออเหมือนกินน้ำคลอรีนเลยอ่ะ เหมือนกินคลอรีนเลยอ่ะ เหมือนเนาะ
เหมือนไหม
เหมือนได้กินเหมือนคลอรีนอ่ะ
ค่ะ ก็ระวังค่ะ อย่าอยู่กับมันมาก
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราเปิดประตูรถไว้ทั้งสี่ด้านแบบนี้นะคะ
ค่ะตั้ง
ข้างหลังนี่มันเข้าไหม
เข้าหมดแล้วค่ะ แต่ว่าให้มันอบไว้ก็ได้ เปิดไว้ก็ได้ มันจะได้เป็นการระบาย ค่ะ
บางทีเขาก็มีผักกระทงกระเทียมสินะพี่น้องยัดเข้าไปในรถจังซี่นะ
จะยัดอีกใช่ไหมวันนี้
ฮะ
จะยัดอีกไหม
ไม่เอาแล้ว นี่แหละค่ะประมาณจังซี่เห็นบ่ตอนนี้กำลังแดดดีค่ะพี่น้องเสื้อผ้าเขาก็บ่ได้ใส่หลายจังซี่นะเห็นบ่เขาก็อัดโอโซนเข้าไปในรถจังซี่นะ บัดนี้เราก็เก็บอุปกรณ์เนาะ ตอนนี้คือรถกินแบบ fresh นะพี่น้องกินแบบว่าคือจังเราล้างคลอรีนในรถในคลอรีนจังซี่นะ ค่ะพี่น้อง
อัน ตุ๊กตาหน่อยข่อยนะตุ๊กตาหน่อยข่อยข่อยสิพาเขา ตุ๊กตาน้อยพี่น้องก็แต่ละเต้นดงๆอยู่นะ เต้นดงๆอยู่ตุ๊กตาหน่อยข่อยเดี๋ยวก็จอดรถก่อนพี่น้อง จอดรถกันเด้อ